สวัสดีค่ะ ติดตั้งเสร็จก็ทดสอบกันนะคะ อันนี้คือตัวคีบกระดาษลงเครื่องนะคะนี่เลยค่ะ คีบลงแทงบี้กด ลงเครื่องอัดเป็นแท่งนะคะ ติดตั้งเสร็จก็ทดสอบกันจากหน้างานจริงนะคะ ไม่ มาหน้าอีก เสร็จเรียบร้อยนะคะวันนี้